ครับ สวัสดีครับ กันอรรถพันธ์ พูลสวัสดิ์นะครับ วันนี้จะมาสรุปบทที่ 5 นะครับ วิชา Marketing เรื่องการแบ่ง ส่วนตลาดนะครับ หัวข้อแรกเลยก็คือการเลือกความน่าสนใจนะครับ แบ่งออกมาเป็น 3 อย่างคือแบ่งตามการตลาด แล้วก็แบ่งตามการ แบ่งแข่งขันนะครับ แล้วก็แบ่งตามตัวกิจการนะครับ อันที่ 2 ก็คืออะไรอะ
Target
Target
Target M Marketing นะครับ
Marketing
ก็คือการเลือกตลาดเป้าหมายนะครับ แล้วก็ อันต่อไปก็คือการแบ่งตลาดกับ มหภาคเกณฑ์มหภาคนะครับ อันแรกจะมาพูดถึงจุลภาคกันก่อนแป๊บนึงนะครับ ใส่รหัสก่อน มันจะช้าตรงนี้แหละ ก็คืออันแรกนะครับ แบ่งเป็น3อันก็คือความสำคัญ การซื้อ แล้วก็วิธีการซื้อครับ
กูตายกูบุกมึงถ่ายรูปเหี้ยอะไรเนี่ย
ผู้ตัดสินใจ แล้วก็อีกอันหนึงคือมหภาคนะครับ ก็จะมี 3 อันก็คือภูมิศาสตร์ ธุรกิจ การซื้อ แล้วก็ นำผลิตอะไรวะ
What do you
นำผลิตนั่นนะครับ
นำผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างวะ
ผลิตภัณฑ์ใช่ แล้วก็ อีกหัวข้อนึงนะครับ แบ่งตามผู้บริโภคนะครับ ก็จะมีประชากรศาสตร์นะครับ ภูมิศาสตร์ จิตวิทยา พฤติกรรม ความภักดี ใช่ปะ
ความ
ความ
ใช่
ภักดี
ภักดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ
ผลลัพธ์
ผลหลังการแข่งขันนะครับ ส่วนก็เป็นส่วน
ผลลัพธ์
ผลลัพธ์หลังการแบ่ง
ผลลัพธ์การแข่งขันนะครับแบ่งเป็นส่วนการตลาดก็มี segment นะครับ แล้วก็มีความการแบ่งที่ดีนะครับ ก็จะได้ออกเป็นเข้าถึงการตลาดได้การวัดจำนวนสมาชิก แล้วก็ตอบสนองกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีการพอ มีมากพอจะทำธุรกิจครับ วันนี้อาจจะงงหน่อยนะครับ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ